ภายในเวลาเพียงหนึ่งปีจากหนี้สินกว่าสิบล้านบาทกลายเป็นมีเงินเก็บในมือถึงห้าสิบล้านบาทเมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าจะต้องทำให้ทัศนคติของคุณพลิกกลับไปหมดแน่ๆทุกๆปีพอถึงเดือนตุลาคมพวกเราจะมีงานเลี้ยงรุ่นเพื่อพบปะเพื่อนเก่ากินดื่มสนุกสนานกันวันนั้นเองผมได้เจอเสี่ยววังซึ่งเป็นคนที่เรียนแย่ที่สุดในห้องแต่กลับขับรถคันหนึ่งราคากว่าหลายสิบล้านบาทมาผมแอบคิดในใจว่าเขาคงเช่ารถมาอวดเท่แน่ๆไม่คิดเลยว่ารถคันนั้นเพิ่งจะซื้อมาใหม่แถมยังจ่ายสดเต็มจำนวนอีกด้วยผมรู้สึกสงสัยมากเพราะในงานเลี้ยงปีที่แล้วอ่ะเขายังเป็นหนี้มากกว่าสิบล้านบาทถูกเจ้าหนี้กดดันจนกลัวไม่กล้ากลับบ้านเกิดหลังจากดื่มไปไม่กี่แก้วทุกคนก็อดใจไม่ไหวอยากให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาทำเงินได้เร็วเหมือนจรวดได้อย่างไรที่แท้เขาใช้โมเดลธุรกิจที่เวอร์สุดๆฟังให้ดีนะลูกค้าซื้อไว ห้าพัน บาทแถมข้าวสารอีก ห้าพัน บาทและยังคืนเงินสดอีก ห้าพัน บาทภายในเวลาเพียงหนึ่งปีวิธีนี้ทำให้เขาได้เงินมากกว่าห้าสิบล้านบาทวิธีการนี้คุณต้องเก็บไว้เลยตั้งใจอ่านซ้ำหลายๆรอบอันดับแรกเขาไปค่าโรงงานผลิตไวสั่งทำไว้มาหนึ่งล็อตราคาขายปลีกที่ถูกกำหนดเหมือนกันทั่วประเทศ หนึ่งพัน บาทต่อกล่องหนึ่งกล่องมีหกขวดต้นทุนจริงๆคือ หนึ่งพัน บาทต่อมาเขาไปหาชาวนารายใหญ่บางรายสั่งซื้อข้าวสารล็อตใหญ่บรรจุถุงละสิบกิโลกรัมต้นทุนประมาณถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากนั้นก็ติดราคาขายปลีกตามราคากลางที่ใช้เหมือนกันทั่วประเทศห้าร้อยบาทต่อถุงเสร็จแล้วเขานำสินค้าสองประเภทนี้ไปลงขายบนแพลตฟอร์ม e-commerce ทั้งหมดต้องตั้งราคาตามราคากลางทั่วประเทศห้ามมีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นจากนั้นก็จ้างคนไปปั่นยอดขายกับรีวิวดีๆถึงตรงนี้หลายคนก็เริ่มสงสัยว่าถ้าขายในราคานั้นไม่ได้กำไรส่วนต่างมากนักแล้วจะทำเงินห้าสิบล้านบาทได้ยังไงเขาจึงพูดว่าการเอาสินค้าลงบนแพลตฟอร์ม e-commerce จะขายได้จริงหรือไม่ไม่สำคัญนะสิ่งสำคัญคือทำให้เวลาคนไปค้นหาราคาบนอินเทอร์เน็ตพวกเขาจะเชื่อว่าราคาและคุณภาพนั้นเป็นของจริงต่อมาเขาไปหาความร่วมมือกับซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตในชุมชนร้านขายอาหารสดนะร้านขายบุหรี่และสุราและบอกกับพวกเขาว่าผมมีวิธีดีๆวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ร้านของคุณมีลูกค้าแน่นร้านและยังเพิ่มรายได้ให้คุณได้ด้วยแต่คุณต้องแขวนป้ายผ้าที่หน้าร้านว่าซื้อไว ห้าพัน บาทแถมข้าวคุณภาพดี ห้าพัน บาทและยังคืนเงินสดอีก ห้าพัน บาทแบบนี้จะสามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อของในร้านได้จำนวนมากไว ห้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าสามารถรับไปได้ทันทีส่วนข้าว ห้าพัน บาทนั้นจะให้ลูกค้าเดือนละถุงเพราะถ้าให้มากกว่านี้เขาก็กินไม่หมดอยู่ดีแล้วเงินสด ห้าพัน บาทจะคืนอย่างไรต่อไปนี้ทุกครั้งที่ลูกค้ามาซื้อของในร้านถ้าใบเสร็จเกินห้าร้อยบาทก็คืนให้ห้าสิบบาทคุณลองคิดดูสิเพื่อที่จะคืนเงินสดครบ ห้าพัน บาทลูกค้าต้องใช้เงินอย่างน้อย ห้าหมื่น บาทในร้านของคุณเพราะเหตุนี้เจ้าของร้านเล็กๆจึงตื่นเต้นกับวิธีนี้ทันทีนะครับและแน่นอนว่ายินดีที่จะร่วมมือกับเขาลองมาคำนวณดูกันสิว่าเสี่ยหวังทำเงินห้าสิบล้านบาทได้อย่างไรคอมโบ ห้าพัน บาทหักต้นทุนไวน์หนึ่งกล่องต้นทุน หนึ่งพัน บาทหักต้นทุนข้าวสารสิบถุงถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือ สองพันห้าร้อย บาทไว้สำหรับแบ่งกำไรทุกชุดสินค้าที่ขายออกไปเขาแบ่งให้เจ้าของร้าน สองพัน บาทตัวเขาเองเหลือกำไรเพียงห้าร้อยบาทถ้าร้านหนึ่งขายไวน์ได้หกกล่องต่อวันเพียงแค่รายการนี้กำไรสุทธิของร้านในวันนั้นก็สามารถได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยส่วนเซี่ยวหวังจะได้กำไร สามพัน บาทปีนี้เขาร่วมมือกับร้านค้าทั้งหมดห้าสิบร้านห้าสิบร้านคูณ สามพัน บาทวันเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคูณเป็นหนึ่งปีไม่ใช่ว่าเท่ากับห้าสิบล้านบาทหรอกหรือดังนั้นถ้าตอนนี้คุณกำลังเป็นหนี้เก็บเงินไม่ได้มีหนี้แต่ไม่มีเงินจ่ายทุกวันเต็มไปด้วยความสับสนและเหนื่อยล้าแม้กระทั่งเคยคิดอยากจะจบทุกสิ่งทุกอย่างผมขอแนะนำว่าต่อให้ต้องอดนอนทั้งคืนเนี่ยก็ขอให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบเงินสร้างเงินนี่แหละคือหนังสือที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากหนี้สินคุณต้องอ่านให้ได้สักครั้งในชีวิตมันได้รวบรวมทุกวิธีใช้เงินต่อยอดทำเงินสอนคุณทีละขั้นตอนด้วยวิธีคิดดอกเบี้ยทบต้นช่วยให้คุณปลดหนี้และสะสมจนได้สิบล้านบาทแรกในชีวิตของคุณเนื้อหาละเอียดมากนี่เป็นหนังสือเล่มเดียวที่ผมเคยเห็นซึ่งอธิบายเรื่องการออมได้ชัดเจนที่สุดมันสามารถช่วยให้คุณเพิ่มรายได้แบบ passive เปิดประตูสู่ชีวิตที่นอนหลับก็ยังมีเงินไหลเข้าเมื่อคุณอ่านจบคุณจะรู้วิธีจัดสรรรายรับและรายจ่ายอย่างเหมาะสมสะสมจนได้รถเมบัคคันแรกของคุณได้อย่างง่ายดายเหมือนการหายใจไม่ว่าคุณจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีเนี่ยถ้าคุณกำลังติดอยู่ในวังวนหนี้สินคุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะมันสำคัญจริงๆ